สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขอนำเสนอเกี่ยวกับวิธีการใช้โปรแกรม Photoshop ในการรีทัชภาพนะครับ บังเอิญว่าเพื่อนนะครับ มีปัญหาในการใช้รูปภาพที่ทำมาแล้วมันไม่สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูปัญหาของเพื่อนนะครับ ว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับ เปิดแป๊บนึง นี่นะครับ นี่คือภาพที่เพื่อนเขาส่งมาทาง Facebook นะครับ จะเห็นได้ว่าข้างหน้าเป็นต้นข้าวนะครับ ข้างหลังเป็น background สีดำๆนะเป็นผ้านะครับ ที่ขึงไว้ ทางที่ดีนะครับ ควรจะขึงผ้าให้ตึงก่อนแล้วค่อยถ่ายรูปมันจะมันจะดีมากนะครับ แต่ว่าด้วยพื้นที่เขา แล้วก็อุปกรณ์เขาคงจำกัดนะครับ คงทำมาได้แค่นี้ จะเห็นว่าข้างหลังนะครับ background สีดำเนี่ยมันเป็นผ้าที่มันยับยุยี่นะครับ เวลาเราใช้ภาพมันจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนก็เลยอยากให้ทำอันนี้ให้หน่อย ทำให้มันเรียบให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวิธีการทำกันยังไง ปิดก่อน ก่อนอื่นเราก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ Photoshop นี้เอาเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ ปกติหลักๆแล้วคำสั่งหลักๆ tool หลักๆมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ จากนั้นเราก็ insert ภาพเข้ามานะครับ ไปหาภาพนะครับที่เราต้องการนะครับ ผมจะไม่ค่อยใช้โปรแกรมไฟล์แล้วก็วิธี Open นะครับ ผมมักจะใช้วิธีการลากใส่เลยมากกว่า โปรแกรมสมัยใหม่มันจะ รองรับอยู่แล้วในการลากใส่ครับ เข้าใจง่ายด้วยนะครับ คือบังเอิญว่าผมไม่ได้เรียนมาโดยด้านนี้โดยตรงนะครับ แต่ว่า สนใจศึกษาแล้วก็ทำมาด้วยตัวเองเรื่อยๆนะครับ ก็พอสอนได้บ้างนะครับ อาจจะไม่ตรงตามทฤษฎีอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ภาพเราก็จะมาอยู่ในโปรแกรมละ จะเห็นได้ว่าฝั่งขวามือนี่เป็น ช่องของ layer นะครับ layer นี้ก็คือเรานึกสภาพ layer คือการการซ้อนทับของภาพนะครับ ภาพไหนที่อยู่ด้านบนมันก็จะ layer ไหนที่อยู่ด้านบน มันก็จะทับกันไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเราซ้อนกระดาษนะครับ เดี๋ยวเราทำไป เราจะเห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าใจเองนะครับ จะเห็นว่าที่ layer เนี่ยมันจะมีแม่กุญแจอยู่ มันมีกุญแจแสดงว่ามัน มันล็อกอยู่นะครับ เราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรในตัวภาพได้นะครับ เราต้องกดแล้วล็อกกุญแจอยู่ วิธีการง่ายๆในการปลดล็อกกุญแจครับคือเรา ใช้วิธีการ duplicate ภาพใหม่นะครับ หรือว่า copy ภาพใหม่ด้วยกันเอง โดยวิธีการลากขึ้นมาแล้วมาแตะตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ปล่อย อ่า เห็นว่า background ถูก copy เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เราไม่ได้ทำแล้วก็ลบไปโดยการลากมาแล้วก็ใส่ข้างหลังไปปั๊บนี่ จะเห็นได้ว่า ภาพที่เรา copy มาใหม่นะครับเป็นภาพเดิมแหละครับ แต่แม่กุญแจมันหายไปแล้ว เราสามารถทำการแก้ไขตัดต่ออะไรนี้ได้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น เรามาดูที่ตัวภาพนะครับ วันนี้เราจะ แนะนำคำสั่งตัวหนึ่งนะครับ ตัวเดียวเลยที่ จะจะต้องใช้นะครับ ให้ง่าย ๆนะครับ จริงถ้าให้ละเอียดมันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ใช้ประสบการณ์เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าอันนี้เราสอนเพื่อไปทำเองนะครับดูเป็น guideline ไปก่อน แนะนำก็คือเครื่องมือตัวนี้ครับ ชื่อ Tool Brush นะครับ คลิกเข้าไป มันจะมี สามสี่ ตัวนะครับ เห็นไหมครับซ้ายมือ จะมี Brush Tool มี Pencil Tool แล้วก็ Color Replacement Tool นะครับ แล้วก็ Mixer Brush เราจะใช้ Mixer Brush Tool นะครับ จะเป็นรูปพู่กันแล้วก็เป็นคล้ายๆหยดน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใช้เกลี่ย ใช้เกลี่ยสีของภาพนะครับ ให้มันดูกลมกลืนกันนะครับ มาดูข้างบนนะครับ จะมีไซส์ของให้เราปรับไซส์ของหัวแปรงนะครับ เราต้องการหัวแปรงใหญ่ๆแล้วก็ลากมาใหญ่ๆนะครับ หรือว่าอันไหนที่เป็นที่แคบๆเล็กๆเราก็ปรับให้หัวแปรงมันเล็กๆนะครับ ปรับประมาณสักตอนนี้ก็พอเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่เสร็จแล้วเรามาคลิกวิธีการนะครับ ก็คือคลิกไปเลยครับ คลิกเมาส์ค้างนะครับ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วก็หมุนรูปไปเรื่อยๆครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับสังเกตว่าเวลาเราคลิกไปแล้วนะครับ สีของภาพนะครับ มันก็จะดูเรียบขึ้นนะครับรอยยับยับต่างๆมันก็จะหายไปนะครับ ถ้าถ้าเราไปคลิกโดนตัวนี้เห็นไหมครับ ซึ่งเราไม่ต้องการนะครับ ไม่ต้องการให้ไปโดนตัวต้นข้าวนะครับไม่ต้องการให้โดนต้นข้าว เราต้องการแค่ลบแค่ background ข้างหลังออกนะครับ แต่ทีนี้เราทำไปแล้วไปโดนต้นข้าวแล้วทำยังไงครับ ไปดูที่ history นะครับ ทุกครั้งที่เราคลิกเมาส์ลงไปนะครับ มันจะขึ้นที่ history เลยว่าเราไปทำอะไรกับมันบ้างนะครับ เราก็สามารถไปแก้ไขโดยการเนี่ยครับ ไปติ๊ก ไปติ๊ก ติ๊กย้อนกลับไปนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ทำมาดีแล้วติ๊กย้อนกลับไปเพื่อให้เราสามารถแก้ไขอดีตได้นะครับ history อ่ะทีนี้เราก็มาทำต่อครับว่าต้นข้าวเรากลับมาเหมือนเดิมละแล้วค่อยคลิกไปเรื่อยๆมันอาจจะไม่เนียนมากนะครับ ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับถ้าต้องการความเนียนอันนี้เราสอนเพื่อเป็น guideline เฉยๆนะครับ เราไปหัดทำกันเองนะครับ ยิ่งหัดทำบ่อยๆแล้วยิ่งเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ความเนียนความมันจะตามมาทีหลังนะครับ จะยากตรงบริเวณแคบๆนะครับบริเวณแคบๆบริเวณต้นข้าวเนี่ย มันจะยากหน่อยเราทำข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าเครื่องมือตัวเนี้ยมันมันใช้งานได้ประมาณแบบไหน สามารถซูมเข้าไปได้นะครับ ซูมก็โดยการกดนะครับ Control แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับคือการซูมส่วน Control แล้วกดเครื่องหมายลบคือการซูมออกเอซูมเอานะครับ ซูมอินซูมเอา เลื่อน นะครับเราจะเห็นง่ายขึ้นนะครับ งานพวกนี้เป็นงานศิลปะครับแต่ ศิลปะโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับมันก็ต้อง ใช้สมาธิพอสมควรเหมือนกัน ค่อยทำไป ใครมีเพลงก็เปิดเพลงไปทำชิวๆไปนะครับ บริเวณแคบๆเนี่ยหัวแปรงเราจะใหญ่เกินไปละเราก็ต้องปรับหัวแปรงให้มันเล็กลง เพื่อให้ ดูเนียนตามากขึ้นนะครับ เห็นได้ว่า เวลาเราซูมภาพเข้าไปนะมันจะเห็นภาพนะครับเห็นพิกเซลที่มัน ของภาพที่มันแตกนะครับเรียกว่าภาพแตก ถ้าเป็นกล้องที่แบบมีคุณภาพดีๆนะครับไอ้ ไอ้ตรงนี้มันจะคมภาพมันจะคมมากมากกว่านี้นะครับนี่คงใช้โทรศัพท์มือถือนะครับมันก็จะไม่ไม่คมมากสักเท่าไหร่ นะครับจะเห็นว่าภาพแตกบริเวณนี้ งานที่ต้องการความละเอียดสูงก็ต้อง ใช้กล้องที่มีคุณภาพดีพอสมควรนะครับ เวลาเรามารีทัชมาอะไรมันก็จะดูง่ายขึ้น ค่อยทำไปนะครับ ไปเรื่อยๆ จริงๆมันมีหลายคำสั่งมากนะครับใน Photoshop ที่ เราสามารถใช้ได้นะครับแต่ว่า เอาเอาแค่นี้ไปก่อนนะครับเอาแค่คำสั่งเดียวไปก่อนนะครับใช้ให้คล่องนะครับ แค่นี้ก็ โอเคแล้ว รู้สึกว่าหัวแปรงจะใหญ่ไป ลดลงให้มันเล็กกว่านี้ได้ พื้นที่บริเวณแคบๆมันจะจะยากนิดนึงครับปกติเขาใช้ ตัวเป็นเป็นปากกาครับเขาเรียกว่าอะไรเมาส์แพด อะไรหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ทำนะครับแต่ว่าตัวนี้ตอนนี้เราใช้เมาส์นะครับมันก็ control ยากนิดนึงนะครับแต่ว่าก็พอทำได้ ดูได้นะครับ จะให้เรียนต้องใช้เวลาหน่อยนึง เส้นๆตัวนี้เวลาถ้าเราไม่ลบออกให้หมดนะครับ เวลาเราขยายภาพออก มันจะนะครับ มันจะดูแบบ มันจะดูหลอกตานะครับ เราควรจะลบออกให้หมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากแล้วก็ทำอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆครับ เอาให้มันเสร็จไป เอาให้หมดหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียเวลา ไอ้ขอบขอบข้างๆเราไม่ต้องการนะครับ เราใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ในการ select ครอบตัวนี้ไว้ปึ๊บ แล้วก็กด delete ทิ้งออกไปนะครับ ตัวนี้ครับ มันก็จะมีแบบนี้เป็นวงกลมมีสี่เหลี่ยมใช้ rectangular คือสี่เหลี่ยมครับ ตัดเข้ามาครับปึ๊บ ข้างบนเราตัดออกนิดนึง ตัดออกนิดนึงภาพจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้ว แล้วก็ลบต่อไปนะครับ ลบต่อไปเรื่อยๆ ซูมเข้าไป ลบไปเรื่อยๆ ทำเสร็จแล้วเซฟนะครับ เดี๋ยวเราสอนวิธีการเซฟเลยดีกว่าทำแล้วมันเดี๋ยวมันก็จะเนียนขึ้นนะครับ ดูวิธีการเซฟนะครับ เราเซฟ save as save as แล้วมาที่นามสกุลนะครับ หลักๆก็ใช้ พี เอ็น จี กับ JPEG นะครับ JPEG ก็คือเซฟแล้วมันจะมี background นะครับ background สีทึบๆนะครับ สีขาว แต่ว่า พี เอ็น จี นี่คือพื้นหลังมันก็จะโปร่งนะครับ คือภาพเรามีแค่ไหนมันก็จะแสดงแค่นั้นนะครับ ไม่ไม่แทนด้วยสีขาวเหมือน JPEG นะ เราใช้ พี เอ็น จี นะครับ พี เอ็น จี พี เอ็น จี ตั้งชื่อไฟล์เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็หนึ่งสองสามสี่แล้วกันเซฟโอเค เราสักครู่ให้มันประมวลผลนะครับ นี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ ถ้าให้เนียนก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ภาพที่ผลงานที่ออกมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ รอยยับต่างๆก็จะหายไปนะครับ ทีนี้ก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ ลองกลับไปทำดูนะครับ ส่วนใครมีข้อสงสัยครับ สามารถสอบถามมาได้นะครับ ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ผมทำแฟนเพจเอ่อทำเพจไว้คือ Happy Creation นะครับ H A P P Y นะครับ แล้วก็ C R E A T I O N นะครับ Creation Happy Creation สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ